เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้เจ้าเสือมาแต่เช้าเลย เพิ่นมากินปลาป่น กินปลาป่นใกล้สิเบิดแล้ว นี่เจ้าเสือ มื้อนี้มาตัวเดียว เจ้าไพบ่ทันมา ไปกินปลาป่นอีกแล้ว ปลาป่นป้าเดือนทอดปลาแล้ว บัดทีนี้ทอดกรอบๆ แล้วก็ป่นปลาซุมมันเขาเจ้าปล่อยให้มันแห้งแล้ว เขาเจ้าบ่ใคร่กินนั่น ทอดแล้วทอดอีก ป้าเดือนเลยป่น ป่นไว้ถ้าขยำข้าวให้แมวกินเนาะค่ะเนาะ แมวกินดีดี เขากินปลาป่น ไว้ให้แมวกิน เจ้าเสือกินใหญ่เลย ได้กินเทิงก้างเทิงหยังจั่งซี้เนาะ บ่ต้องได้หย่ำก้างยากนะพี่น้อง ป้าเดือนทอดกรอบๆ แล้วก็เอามาป่นตำให้เขากิน กินอิ่มแล้วบัดนี้ เมื่อกี้หิวหลาย ฮ้องแง้วๆ อยู่ อยู่บ่ย่าสิมางับขาป้าเดือน เพิ่นหิวแฮงมันเถาะ ก็เลยเอาปลาป่นมาเทให้กิน ไปกินปลาป่นอีกแล้ว ยืนจ้องหยังบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเจ้าเสือ เนี่ย โง่มาหาป้าเดือนอีกแล้ว โง่มามุดโต๊ะป้าเดือนอีกแล้ว มุดโต๊ะนั่งเนาะ ยุงหลายหลาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอากาศ โอ้ มะกอเขาเจ้า เบิ่งมะกอสุกเขาเจ้าพุ้น บักหุ่งเขาเจ้า บักหุ่งฮอลแลนด์เขาเจ้า หน่วยดกดกพี่น้อง ป้าเดือนสิซูมให้เบิ่ง พุ้นน่ะ สุก เบิ่งมะกอเขาเจ้าสุก สุกคาต้นเลยพี่น้อง นี่นะ ดกคือหยังนี่ ป้าเดือนละปลูกบ่ได้จั่งซี้เลย ปลูกบ่ได้ก็มีตั้งแต่ต้นน้อยๆ ลีดจะแลดอยู่ แล้วบ่เป็นหน่วยให้ สุกหลายหน่วยแล้ว เบิ่งหมากหุ่งเขาเจ้าสุกคาต้น หมากหุ่งเขาเจ้าสุกคาต้น หมากหุ่งฮอลแลนด์เขาเจ้าพี่น้อง แดด แดดมื้อนี้ ตัวนั่นแหมพี่น้อง ป้าเดือนเห็นนั่น ตัวเงินตัวทองมันยังบ่ทันได้หนีจากนี่ มื้อหนึ่งป้าเดือนเห็นนั่น มันออกมาจากอันนี้สังกะสีนี่ล่ะ ออกมาจากช่องสังกะสี บัดนี้ก็เลยเห็นย่างออกมา เลยหุบเข้าไปใหม่อีก ตัวน้อยๆ แหม เบิ่งเจ้าเสือ ป้าเดือนเห็นออกมาแล้วพากันเห็นย่างอยู่ทางอันพู้น ทางอันฮั้วทางพู้น ไต่ๆ มาแล้วไปย่างทางพู้น ป้าเดือนเหลียวเบิ่ง เอ้า อันนี้ออกมาทางพู้น ตัวนี้เขาไล่เลาะออกไปตามอันนั้นเนาะ ไล่เลาะออกไปแล้วเขาก็ย่างตามคันฮั้วไป ป้าเดือนเห็นแล้ว บัดนี้เขาก็เข้ามาหม่องนี้คือเก่า หม่องหลังสังกะสีนี่ เบิ่งเจ้าเสือ มามุดอยู่ขาป้าเดือน เบิ่งพี่น้อง เจ้าเสือ อันยุงหลายหลายพี่น้อง ยุงหลายคือหยัง บินตอมอยู่ปึงๆ ยุงหลายคัก คันบ่คอยไล่บ่ได้เด้ กัด เจ้าเสือ กินอิ่ม นั่งจ้องหยังบ่น้อนี่เนาะ เจ้าเสือ อิ่มแล้วนั่งต้องป่องแล้ว ป้าเดือนก็บ่ทันได้เซาเป็นโควิดอยู่พี่น้อง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา จบคลิปอยู่กันกับเจ้าเสือนี่ล่ะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. สวัสดีค่ะ